สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูประโยชน์ของอรอยหยักนะครับ ที่ก้นขวดนะครับ ก็จะเป็นหยักๆเป็นขีดๆแบบนี้นะครับ ก็ ที่แน่ๆนะครับ ก็คือเอาไว้ตั้งนะครับการลื่นนะครับ แต่หนึ่งประโยชน์ นะครับ ที่หลายๆท่านก็ไม่รู้นะครับ ก็คือเวลาเราซื้อเครื่องปรุงมานะครับ จะเป็นพริกป่นเอยอ่าพริกไทยเอยนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเขาเกิดความชื้นแล้วนะครับ เขาจะติดที่ก้นขวดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะ ทำให้เวลาเราเทออกเขาไม่ออกนะครับ แล้วก็มีวิธีนะครับง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะเอาก้นขวดอีกอ่าขวดหนึ่งนะครับ มา อ่าถูบริเวณที่อ่าเป็นรอยหยักนะครับ ก็จะทำให้ คราบที่ติดอยู่นะครับ หลุดออกมาครับ ก็เป็นการใช้ของ อ่าที่ ได้หมดนะครับ ไม่ต้องเหลือติดขวดไว้นะครับ ก็เอามาขูดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่า ที่ติดก้นขวดอยู่ครับ ก็หลุดออกมานะครับ นี่ครับ ก็จะทำให้ เรา ได้ใช้นะครับ ได้หมดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ หลุดออกมาจนหมดนะครับ นี่ครับ ก็หลุดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ที่ก้นขวดเราก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็ถ้ายังหลุดไม่หมดแล้วก็สามารถขัดไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ